สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกาสำหรับคลิปนี้มื้อนี้พี่น้องมีแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งไกลเด้พี่น้องทั้งอัน อันบ้านนายูงพี่น้องหมู่ที่หนึ่งตำบลนายูงอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นจะขายงัวว่าซั่นเด้ งัวยกคอกเป็นเป็นงัวงัวไทยงัวพื้นเมืองเฮานี่ล่ะพี่น้อง งัวทั้งเบิดนั่นมีอยู่อั่นสามสิบหกตัว จักน้อยจักใหญ่ก็ปนกันล่ะพี่น้องเบิ่งในภาพนี่ล่ะแต่เพิ่นส่งภาพเป็นภาพมา บ่ได้เป็นส่งเป็นวิดีโอเพิ่นอยู่นาอยู่บ้านนายูงพี่น้องอำเภอนายูง มีงัวอยู่สามสิบหกตัวแม่ม่านมันแม่ม่านเก้าตัวพี่น้องตั้งแต่แม่ม่านนั่น มีอยู่เก้าตัว หมู่นั้นก็สิเป็นแม่สาวแม่ลูกมีลูกน้อยพร้อมล่ะทั้งเบิด ทั้งเบิดนั่นสามสิบหกตัว เพิ่นว่าเพิ่นอยากขายในราคา เปิดไว้ซื่อๆดอกพี่น้องราคาต่อรองได้สามแสนห้าหมื่นเพิ่นว่าพี่น้องทั้งเบิดยกคอกนั่น ฮ้องไว้ซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อราคาฮ้องเด้ ก็ช่วงนี้ก็ฮู้อยู่ว่าราคางัวมันบ่แพงก็เพิ่นฮ้องไว้ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้แถวนายูงพี่น้องจะได้งัวไทยไทยแท้ๆนี่แหละพี่น้อง ก็เข้าไปเบิ่งเอานำคุณอั่น คุณแม่เพิ่นชื่อว่าแม่โบแม่โบคุณแม่โบพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านนายูง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลนายูงอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง แม่โบเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีงัวหลายอยู่เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจอยาก ได้งัวเลี้ยงหรือว่าอยากไปเอามาขายต่อก็ลองไปเบิ่งพี่น้องเพิ่นฮ้องไว้สิดอกราคานั่นต่อได้หลายอยู่พี่น้อง เป็นงัวไทยงัวไทยแท้ๆนี่ล่ะ ราคาสามแสนห้าหมื่นเพิ่นว่า ราคานี่ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นราคาขายเด้ราคาฮ้องก็คือรู้จักอยู่ดอกราคาฮ้อง เบอร์โทรติดต่อพี่น้องเบอร์โทรเบอร์โทรเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งเก้าแปดศูนย์สามสี่หก แม่โบพี่น้อง ทางนายูง เพิ่นก็ได้ส่งภาพวิดีโอภาพนั่นล่ะบ่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอเพิ่นถ่ายบ่ค่อยอันนั้น ส่งเป็นภาพนิ่งมาก็เลยมาอัปโหลดให้พี่น้อง ผู้ใดต้องการอยากได้แถวนายูงผู้ใดอยู่ใกล้แถวอำเภอนายูง ก็เข้าไปเบิ่งเอาพี่น้อง งัวเพิ่น มีอยู่อั่นสามสิบหกตัวพุ่นเด้ ผู้ใดอยากได้ก็เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นสิขายยกคอกเด้พี่น้องยกเบิดทั้งคอกนั่นล่ะ คอกก็ย้านขายนำอยู่ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นสิเซาเลี้ยงงัว ผู้ใดอยากได้ก็เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขายยกคอกราคาต่อได้พี่น้องราคาฮ้องไว้เด้อพี่น้องเด้ออย่าตกใจเด้ราคาราคาต่อฮ้องไว้หลายขายถูกๆก็มีเด้เพิ่นว่าเพิ่นสิเซาเลี้ยงก็ไปเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ